คลิกคลี
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้เจริญ วันนี้ก็มาชิวๆใน rank กันอีกครับ รอบนี้เราก็มาพร้อมกับ deck พ่อเสือครับ oh my god King Tiger วังหูครับ อันนี้เป็น S Monster ใน deck ที่จริงเรามีอยู่ 3 ใบครับ วันหนึ่งเราเกิดนึกคึมครับเผลอไปย่อยมันเวนจริงๆ ก็เหลืออยู่แค่ 2 ใบเนาะ ก็มีหวังหูครับเป็น S Monster แล้วก็มีของแถมครับเป็น Topaz Tiger แล้วก็มีFlame Tiger ครับเอฟเฟกก็คืออะไรไม่รู้ครับสเปรย์ออกมาจากสุสาน เรายังไม่ต้องไปลง detail ให้มันมากเนาะ แล้วก็มีมองหูครับเอฟเฟกก็คือ ทำลายมอนทุกตัวที่มีพลังน้อยกว่าการ์ดใบนี้ แล้วก็อีกเอฟเฟกก็คือมอนทุกตัวจะพลังลด 500 ต่อไปก็จะเป็น Engine DPE ครับ แล้วก็อีกใบครับ oh my god โคตรเท่ครับ Tiger Dragon เมื่อการ์ดใบนี้สังเวยมอนเผ่ามังกรออกมาเราสามารถทำลายการ์ดที่เซตอยู่2ใบที่ฝ่ายควบคุม ของดีครับของดี ก็เฮียแล้วครับ <laughs> พลัง 2,400 ครับ เอฟเฟกก็กระไรกระไรอยู่เนาะไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่า แล้วเราก็เอาบิสเทียวมาครับ เอามาขัดเทราเมนต์เนาะ แล้วต่อไปก็จะมี hand trap ครับ เป็นนิบิรุ แล้วก็มี Fusion Destiny แล้วก็ Imperm 3ใบครับ The Huge Revolution เอามากันฮาปี้เนาะ แล้วก็ตามด้วย Skill Drain ครับ แล้วก็ Shadow Imprison Mirror อันนี้เอาไว้ในเกตมอนธาตุมืด ช่วงนี้เราก็จะเจอ Spike Tearlaments แล้วก็เอาบาดบ่อยนะครับ เราก็เลยเลือกที่จะใช้เป็น Shadow Imprison มากันที่ใบต่อไปครับกับ Beast Rising เจ้าเก่าเจ้าเดิม ที่เหลือก็จะเป็น Extra Deck ครับ ใส่ได้ตามกำลังศรัทธา แล้วก็มีเสืออีกตัวครับเป็นเสือขาวครับเป็นไลเกอร์ เราก็รอติดตามครับว่าเราจะเรียกการ์ดนี้ออกมาได้หรือเปล่าครับเพิ่งจัดเสร็จเมื่อกี้เลยป่ะ เราไป duel กันเลยดีกว่า
จัดมาดิ
เกมนี้เราก็ยังอยู่ที่ rank Platinum 2เนาะเราก็ได้เริ่มก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาโอ้ ดูจาก playmat นี่น่าจะเป็น deck Blue Eye ครับ ไม่ Blue Eye ก็ Black Magician เซตเป็น Shadow Imprison ครับ แล้วก็เรียกออกมาเป็นหวังหู เอฟเฟกต์หวังหูก็จะช่วยให้เราสามารถจับแดกมอนอีกฝ่ายทุกตัวครับที่มีพลังโจมตีน้อยกว่า 1,400 เข้าสู่ turn อีกฝ่ายครับจังหวะนี้อุ้ยคุริโบดูเพาะ ทำไมเราไม่ใช้คุริโบวะเนี่ยโอ้ เปิดด้วย Harpy Feather Duster ครับเขาก็ทำลายการ์ดเราไป สวยละกู Tiger Dragon กูจะได้ใช้ปะเนี่ย แล้วก็รอเฮียแกเข้ารำครับ ไม่รู้ว่าจะเป็น deck สาย control หรือว่าสาย combo กันแน่ ดูเหมือนเฮียแกจะคิดนานนิดหนึ่งครับ What เฮียครับ เฮียอยู่ปะเนี่ย หรือว่าเน็ตกูหลุดวะ โอเค อีกโอ้โห เวนจริงๆ เปิดด้วย Runick Tip ครับ เอฟเฟกต์ search การ์ด Runick Fountain what the fuck ขึ้นมือครับอ้าวตอนนี้อีกฝ่ายก็ move โดน Destiny Denier เราไป แล้วกูจะเอาอะไรเคลียร์มึงวะเนี่ยพี่ อาการนี้ก็ต้องจบ turn กันไปครับ โอ้ Card of Demise ครับจั่วมา2ใบ แล้วอีกฝ่ายก็จบ turn ไปพร้อมกับแผงหลังทั้ง4เข้าสู่ turn ของเราครับจังหวะนี้ เดี๋ยวดูการ์ดในสุสานก่อนครับ โอ้มี Majesty Fiend ครับจังหวะนี้ เราก็ใช้เป็น Bystial โซราเนียครับ ซาโลเนีย แล้วก็ move การ์ดจากสุสานไปหนึ่งตัวเพื่อที่จะเรียกโซราเนียออกมา 2,500 ครับ เอามายืนยิ้ม ยิสเค นี่มัน combo ในฝันครับ เรียกออกมาเป็น Bystial ซาโรเนีย แล้วหลังจากนั้นเราก็สังเวยครับ เรียกออกมาเป็น Tiger Dragon พอใจแล้วครับวันนี้ สังเวยมอนเผ่ามังกรครับพอดีจะทำลายแผงหลังทั้งสองใบเนาะโอ้ ยังไงต่อครับเร่อย่าพึ่ง negate เฮียเฮียอย่าพึ่ง negate แล้วก็รอดูครับว่าโอ้เชียด Solemn Judgment ครับจ่าย point ไป 4,000 แล้วเนาะชิบหายแล้วกูยังไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์เลยพี่ แล้วเราก็ใช้เอฟเฟกต์ของโซดาเนียครับโม่การ์ดหนึ่งใบ โม่ไปไหนแล้วได้ประโยชน์วะเนี่ย ไม่รู้ว่าใช้ไปทำไมครับมั่วล้วนๆเลย เมื่อการ์ดใบนี้ถูกส่งลงสุสานเลือกการ์ดที่ถูก special โอเค <laughs> ไม่น่าใช้เลยกู มันไม่มีเอฟเฟกต์ทำลายเวทกับดักเหรอ แล้วก็ส่งเบลเด็กลงไปครับ แล้วก็ตีด้วยหวังหูครับ1,700ไปเลยลูกพ่อ Attack Attack โอ้เชียดเปิดด้วย Runick Dispelling ใช้เอฟเฟกต์ special Runick หนึ่งตัวจาก deck แล้วอีกฝ่ายก็เรียกออกมาก็เป็นฟิวชั่นครับ เอฟเฟกต์ของหวังหูก็ทำงานครับจังหวะนี้ยังไงต่อครับเฮียอย่าพึ่ง negate ถ้า negate กูก็ไม่มีอะไรทำแล้ว <laughs> ใช้เอฟเฟกต์หวังหูครับ เอ้ามันทำไมมันใช้ไม่ได้วะเนี่ย สวยแล้วกู เอ้า มันไม่ทำลายเหรอ แล้วอีกฝ่ายก็ใช้เอฟเฟกต์ของเกอรี่ครับทำลายสิงโตกูไปแล้ว บางทีก็สงสัยว่าทำไมกูไม่ Maxx C วะ ก็ถึงช่วงเวลาที่เราจะต้องมารับกรรมครับถ้าหากว่าเขา special มอนเราก็จะสามารถ Maxx C ได้ ใช้เป็น Runick Flashing Fire ครับ special มอน Runick ออกมา เราก็ขอจั่วครับ ฉันขอฝากความหวังไว้กับการ์ดใบนี้ จั่วไพ่ด้วยพลังของเสือ จั่วหนึ่งใบ เรียกออกมาเป็นตัวป้องกัน 2,000 ครับ เราก็ search ได้เป็น Topaz Tiger โอ้โห การ์ดเพื่อนพระเอกเลยนะเว้ย พี่ช่วยให้เกียรติ <laughs> คริสตัลบีดกูหน่อย โอเค แล้วเขาก็เซตการ์ดอีก2ใบครับใช้เอฟเฟกต์ของพ่อหนุ่มนั่งยิ้มคนนี้ บวก life point ไปอีก 1,000 ครับ โอ้เวรละกู กดยอมได้ปะเนี่ย <laughs> เราก็ เรียกออกมาครับเป็น Topaz Tiger เดี๋ยวตีขู่ครับตีขู่ มีขัดไหมพี่ โอ้โห แผงหลังมึงเยอะขนาดนี้ ดูยังไงก็เสียเปรียบครับ แล้วก็ตีด้วย Topaz Tiger ครับ 1,600 โชว์แสงยานุภาพไปนิดหนึ่ง แล้วอีกฝ่ายก็ตอบโต้เราด้วย skill เดนแล้วก็ไม่รอช้าครับกดยอมแพ้ไปดิครับรออะไรอยู่ เอาเป็นว่า deck พ่อเสือวันนี้เราก็ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ คุณไม่ได้ไปต่อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สาธุครับสาธุ ตอนนี้วิดีโอของเราก็ยังไม่ครบ8นาทีนะครับ เราก็ ต้องหาอะไรสักอย่างมายื้อเวลาเนาะให้มันครบ8นาทีครับโฆษณามันจะได้ขึ้น2รอบ Legacy Pack 2แพ็คครับ โอ้ my god เรานี่มันรวยเหลือเกิน จัดมาครับ ปึ๊บพรีเซนเตอร์หน้าซองนี่เป็นบูไอครับ เปิดมาเลยจังหวะนี้ ได้ตัวอะไรกันบ้าง ได้ปลาครับแล้วก็แท็บ Master มาที่แพ็คต่อไปครับลุ้นครับลุ้นลุ้นไม่ขึ้นอยู่แล้ว ได้กี่นาทีแล้วครับ ตอนนี้เรากิน airtime ไปประมาณ 30 กว่าวิเนาะโอ้ my god เราก็มาดูกันครับว่าเราได้อะไร เราได้ Cry Havoc ครับเอฟเฟกก็คือเราสามารถ remove monster หนึ่งตัวจากสุสานเพื่อที่จะ normal reset monster ที่เป็นมอนเหลืองหนึ่งตัวจากมือได้ ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกใบครับอีกใบกิน airtime กันอีกใบหนึ่งเนาะ Remote Rebirth ครับเอฟเฟกก็คือเลือก monster หนึ่งตัวในสุสานอีกฝ่าย special การ์ดนั้นออกมาใน main monster โอ้ ของดีครับใบนี้เป็นชุบชีวิต